ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่น Ignis นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่สาย mage นะครับ ก็ทีมเราก็มี mage เหมือนกันก็คือเดอะเฟนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่จะมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปผมอยู่อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยกด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย มา เปิดตัวมาก็เล่น Ignis เลนกลางนะครับ เพราะว่าผมเล่น Ignis เลนกลางแน่นอนนะครับ ก็เดอะแฟตมึงอย่าพิมพ์พูดด่าเลย เพราะว่ากูเล่น mage ก่อนแล้ว คนที่เล่นอะไรก่อนน่ะ มันจะได้ก่อนนะครับ แต่คนที่มาเสือกจะมาแย่ง เกือบตัว skill ของมันแล้วอีเวนเอ้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะซาต้า มันเป็นฮีโร่ที่แม่งโกงไหม มันก็โกงอยู่นะครับ คือถ้าเราบินได้อะมันจะได้เก็บ stack ไอ้พวกนี้ แต่ stack เราไม่รู้นะ อืม โอเค เราเรียกก่อน ซาต้ามันอยู่ไหนไม่รู้ วาง วางก่อนแล้วกัน ซาต้ามันปวดปลาไหม อันนี้ต้องดูปลานะ ปลาสำคัญมากเลย เฮ้ย buff ฟ้าเลย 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 ผมว่าแล้วมันต้องแย่งป่าผมอะไอเวนเอ้ย ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมไม่ได้ดูป่าจริงๆนะ ผมนึกว่าซาต้ามันหายไปไหนอะเออ เวน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืมพา skill โคตรเบาไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพยายาม ผมจะพยายามมาให้ เอา buff ฟ้ามาให้ได้ มาดิ เข้ามาดิ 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 โอ้โห ไม่โดนหรอกครับ ไม่โดนหรอกครับ เอ้า คิว god first blood เฉย เอ้า double kill เฉย มาไปแล้ว โอ้ อะไรวะ What the fuck กูแตกเฉย อะไรเนี่ย กูงงมากเลยอ่ะ คือเดินมาแล้วก็ตอนตาย ตายสัตว์เลย ลิ้นกูทันไอ้เหี้ยเอ้ย สอรอเฮียอะไรไม่รู้ ช่างแม่งอะ สลิดเมื่อเปล่าวะก็เฮียละ คือผมเกลียดซาต้ามากเลย ผมเกลียดที่มึงที่สุดแล้วกูเกลียดมึงอะ ยังยังแบบผมต้องเฝ้าดูนะบัฟฟ้าเนี่ย สลับเลนสอรอเฮียอะไรสำหรับเลนควย เวนเอ้ย สลับเลนทำไมกูอยู่เลนกลาง ฮานแน่ฮานแน่ ซาต้าซาต้าเหรอมึงจะหนีรอดไปได้เหรอ กูกูวิ่งมาละกูกูวิ่งมาละกูวิ่งมาละ เออสวย สมน้ำหน้าเออ แม้จะไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม มาดิก็มาดิ มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ เยี่ยมบับเยี่ยมบับ เยี่ยมบับเว้ยก็เฮียละ เฮ้ย ล่างมือเคลียร์บ้างเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมกลัว ผมกลัวมันติดเก็บสแต็กมาเนี่ย ผมมี skill sprint เลย อืม ผมไม่ค่อยกลัวนะกลัวซาต้าอย่างเดียวมันมันขี้โกงมากเลย ฮีโร่ที่ผมว่ามันขี้โกงอ่ะ มีตั้งหลายตัวนะ โอเค ดูเวทของซาต้าก่อนนะครับดูฝั่งเขานะครับเขาออกตัดเลือดเหมือนกันนะครับ เรามีตัดเลือดไหมวะไม่มีนะ สวย เฮ้ยคิวก็อตเออไม่ใช่ เดอะแฟตเดอะแฟตไอ้เหี้ยลิ้นกูพันเลย ไม่ได้พันหรอก เออเอาเอาเหมือนจึ๊กกือทำไมเหมือนจึ๊กกือทำไมอีเวน เออเออโอ้ย อือหือ เออ โอ้ยไปแล้วโอ้โหไม่วิ่งสปรินต์ลงมาว่ะ เชี่ย อะไรวะกูวิ่งสปรินต์มันโดนเฉยอะ อะไรวะ คือผมแตกไปตั้งสองคนแล้วแล้วมึงก็ทำอะไรอยู่วะป่าเนี่ยกลางอะ กลางเป็นกลางนะไอ้เหี้ยกลางไอ้ควย อย่าให้ผมโมโหนะ ผมเกลียดซาต้ามากเลย ผมโมโหนะ เรื่องความดันขึ้นแล้วไอ้สัตว์เอ้ย แตกไปสองครั้งไม่ได้คิวสักคิวเลย เล่นให้มีความสุขแต่กูเล่นมีความเครียดไอเวรเลย ตีป้อมแม่งละ ซาต้ามากระโดดกูตายเลยเฮ้ย เอมิลี่มา ชิบหาย เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห พ่อมึงดิ มาสองคนกูจะรอดได้ไงวะ เฮ้ย โวยเอ้ย หัวร้อนตลอด ดูเดอะแฟต โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แหวนมึงก็ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห มึงหลบในห้องย่างอ่ะพ่อมึงไอสัตว์ โง่ชิบหาย กูก็โง่เหมือนกันนะไอสัตว์ เฮ้ย กูแจกไปสามครั้งละ ต้องตั้งสติ ต้องตั้งสติแล้วครับ สติ สติต้องปัญญาปัญญาเกิด สติประเสริฐ กูก็เฮียละ มาดูก่อนนะ ผมเกลียดเมนมากเลย เก่งแต่ลุ่ม ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผมเกลียดมึงมากที่สุดก็คือกูเกลียดซาต้ามากอยู่ อยู่คนเดียว อยู่เดียวๆยังยังมา ถ้าว่ากูกูจะฆ่ามึงแม่งเลย เออ ไม่โดนเลยติ โอ้ย เออ ก็มาดิ เดินโง่อะ ปากดี ปากดี เกมเล่นทีละ เกมนี้เล่นห้าคนสิบคนเว้ยไอ้ควาย มึงไม่ได้เรื่องไอ้ซาต้า กูจะฆ่ามึงแม่งเลย สวย <laughs> โอ้ย พอใจละ พอใจ พอใจในเรื่องป้อมละ คิวก็น่าจะเริ่มมีอารมณ์ละ อารมณ์อย่าให้ อย่าให้พี่มีอารมณ์ขึ้นนะครับ พี่ไม่ชอบ พี่เล่นอีกนิดแม่งแจกไปสามครั้งละ กูได้คิวแค่ คิวแค่ครั้งเดียวเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก มา อารมณ์ อารมณ์ดีเริ่มกลับมาละ อารมณ์เสียมันแม่งโคตรนั่นอีก โอเค ได้มังกรเฉยละ ก็จังหวะนี้นะครับ เราก็จะ คืออยากให้ ยังไงดี โอ้ เชี่ย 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 ตีป้อมสิ ตีป้อมสิเอ เอตีป้อมแตกเลยครับจังหวะนี้ ป้อมศัตรูถูกทำลาย โอเค สุดยอดคิวก็อตคิวโมเลนที่เรียบร้อยแล้ว เรามาเล่นอีกนิด คือยังไงดีคือเราแจกไปตั้งสามครั้งแล้วเราจะต้องเอาจริงแล้วครับ ต้องเอาจริงครับผมจะเปิดเปิดหมวด god ให้ดูนะครับว่าการเอาจริงเป็นยังไงครับ จะไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวขอเงียบสักพักหนึ่ง มา มารวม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  เอาจริงเอาจริงอันนี้เริ่มเอาการเอาจริงแล้วครับ อ่าอ่า เออ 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 เออเออก็มาดิก็มาดิทีมมึงดูลุมอ่ะเก่งลุมใช่ไหมอ่ะเก่งลุมใช่ไหมอ่ะโอ้โห เก่งแต่ลุมอ่ะแต่เราลุมสวนกลับได้ครับ ถ้าเจอเอมิลี่ก็ชิบหายเลยนะ ว้ายกูยังป่าได้ไหมกูขอเลือดหน่อยอย่าเพิ่งป่าผมเออเฮีย เอาเอาเอาแหลกหาพ่อมึงไงสัตว์ ไม่ชอบนะภาพค้างเนี่ยภาพค้างมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็จะ ไม่สนใจนะ ใครจะมาว่ากูเป็นบ้าก็เฮียละ เนี่ย สุดยอดโอ้โห ต้องอยู่ละห่างๆนะครับ ผมไม่ค่อยชอบก็คือไม่ค่อยชอบซาต้ามันกระโดดอันตินะเราต้องหลีกเลี่ยงไว้ เราสู้ไม่ได้เพราะอันติของเขานะครับอันติของเขาโหดมากทำมันบินได้นะผมไม่เคยเล่นซาต้านะซาต้าเล่นทีไรแม่งบินแม่งโคตรเหี้ยทุกทีเนี่ย คือบินยังไงมัน อะไรขี้วะฮะ ปลาไหลออกของขี้ด้วยอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องอะไรวะ ผมไม่เข้าใจของมือที่มือโคตรเลยแม่เนย โอเค เดี๋ยวเราจะออกของแวมไพร์ฮาวายไลท์นะ ไม่ได้ดิออกของอะไรดี น่าจะออกของออกของตัดเลือดนะ ซาตาซาตากูมีเรื่องคดีเยอะมากไอเวนเออกูได้แก้แค้นแล้วครับ กูแก้แค้นยังไม่จบนะกูจะแก้แค้นให้มันอย่างสั่งสมเลย อย่างสะสมเลย อ่าอ่าก็มาดิก็มาดิก็มาดิอ้าวหัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอกูจะให้มึงหัวร้อนก็ได้นะไอเวน ไก่เอ้ยไก่ เออก็มาดิคิวไปสามจังหวะนี้นี่คือโหมดเอาจริงนะครับจังหวะนี้ครับ นี่แหละคือโหมด god ของผมที่เปิ้ลที่ที่ผมไม่จะเอาเปิ้ลทำไมวะพูดไปเรื่อยปลาแรด โคตรๆเลย นี่ครับนี่คือการเอาจริงของผมนะครับ ปั้งไม่โดนเลยเชียเอ้ย นี่คือการโหมดเอาจริงของโหมด god ของ Ignis นะครับ อย่าทำตามนะครับ เกมนี้นะครับถ้าใครอยากจะทำ YouTube อันนี้นะครับแบบผมเนี่ย คือบอกไว้เลยต้องทำสดๆไว้ และต้อง ตายไม่เกินเท่าไหร่ห้าครั้งหรือเปล่า คือหกครั้งมันก็แจกเกินนะครับไม่ค่อย น่าดูเท่าไหร่แต่ ผมแจกไปสามครั้งละผมก็ อยู่ห่างๆกับ Dark Slayer ไว้แล้วก็เราก็ได้ Dark Slayer ถามว่าสู้ไหวไหมก็สู้ไหวอยู่นะครับ เลือดเหลือครึ่ง เออ ก็คลิปนี้ไม่มีเสียงจริงนะครับ บอกไปแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังผมยังไม่บอกเลยคือเสียงไม่มีก็ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงไม่มีเพราะว่าผมใส่หูฟังแล้วเปิด เสียงแล้วมันไม่มีเสียง แถมถ้าผมเปิดเสียง ผมเปิดเสียงเล็กๆมันก็ได้ยินเสียงดังมากแต่อาจจะทำให้คนเราพูดไม่รู้เรื่องก็ได้ ประมาณนั้นเลยคิวก็อตมึงก็โง่ชิบหายเลยโอเมนมึงก็โง่เกิน ไปแล้วครับ มึงก็โง่เกินอ่ะสองคนไปตีป้อมมึงบ้าหรือเปล่าเขาต้องเอาคลิปไปตีป้อมแล้วเราก็ไปตีป้อมอ่ะเออ คือมึงโง่มากเลย ไอคิวก็อตกับโอเมนเนี่ย ปวดหัวมากเลยครับ คือ ยังไงดี เดี๋ยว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  อย่าคิดว่าจะสู้ข่อยได้ อะไรเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิป้อมช่วยพี่ได้ แต่กูช่วยไม่ได้อะชีวิตกูอะหือ อย่า มาตีป้อมฉัน ก็เหียละ เดี๋ยวผมต้องออกโบนัสเวทละความเสียหายความกว้างละ ผมออกเวททีไรมันแม่งเฮี้ยทุกทีเลย เดี๋ยวออกไอเวทอะไรดี ของนี่เสร็จผมก็จะเอาของ ผมขายนี่ทิ้งดีกว่าเพราะว่า มันดูเหมือนแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะไอตัว ลดคูณลดคูณดาวนะ แต่ผมก็จะ ซื้อไอเทมตัว ไอความเสียหายความกว้างดีกว่าเพราะว่า เวทที่ผมชอบมากที่สุดก็คือของเวทความกว้างเพราะมันจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการ โบนัสเวทตีป้อมได้ด้วยแต่ที่จริงเอาของอโพคาลิปก็น่าจะดีนะ ก็ว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ โอ้โห ดีนะที่โมเรนไม่ออกของไอ้ธนูดูดเลือดนะ เพราะว่าออกธนูดูดเลือดชิบหายทันทีเลย เลือดเด้งมาก็ แตกเรียบร้อยครับ ทีม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวก็วิ่งสปรินต์สิครับ <laughs> รออะไร อย่าเปิดติข่าวผมนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ บอกตรง เราต้อง สังหาร โอเค โอเค เดี๋ยวออกของ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะออกของไอ้ตาเลือดหมดดีครับ ออกเวทตาเลือด เพราะรายการที่ผมทำไอ้นั่นนะฮะ อันนี้เพน่าเอาของไอ้เฮมตาเลือดก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่าเล่นฮีโร่ เป็นไหม ก็เป็นบางตัวนะ บางตัวก็เล่นยาก บางตัวก็เล่นโคตรเป็นเลย โคตรอภิมหาเป็น แตกสวย เฮ้ย ทีมเราจะชนะได้เหรือเนี่ย จากที่ผมกลายเป็นแจกกลายเป็นหมดก็เลย โห จากที่กากกลายเป็นเก่งนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะโม้นะครับ โอ้โห สำหรับผมเนี่ย ได้ฮีโร่มันตั้งเท่าไหร่ละนิดเนี่ย คือไม่ได้ลงฮีโร่มาตั้งนานนะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เอมิลี่อ่ะ เอมิลี่อ่ะ แน่จริงก็มาดิ มาดิ มาดิ เออ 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 รอมันเกิด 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 ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ ฮือ นั่นแหละ สวย นี่แหละคือการจริงของผม ครั้งนี้ โอ้โห ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โห เกือบคิวได้แล้วว่ะ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ จังหวะนี้ อ้าย จบสักที victory ได้ฮีโร่อีนิด โอเค เอ็ม พี ก็เป็นแวนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เออ ก็เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ